หวานไม่จางโบเบญจวรรณอวยพรวันเกิดก๊อตย้อนหลังแบบฟินเวอร์ แฟนๆหลายคนรอส่องความหวานในวันเกิด อายุครบ สามสิบสาม ปีของหนุ่มก๊อตจิรายุ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ทางด้านแฟนสาวอย่างโบเบญจวรรณไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ เพราะติดภารกิจไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัด สิบสอง วัน ล่าสุดหลังเสร็จสิ้นภารกิจกลับมา สาวโบก็ไม่พลาด โพสต์หวานอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้แฟนหนุ่มแคปชั่นสั้นๆ แต่มีความละมุน ว่า Happy Birthday ย้อนหลัง My Baby at Godfather หนึ่งหกสามสอง คนเก่งของเขา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆ ที่หลายคนเห็นแล้ว ต่างต้องยิ้มตามจริงๆค่ะ